สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้เนื่องจากก่อนหน้านี้ผมได้พูดถึงเรื่องการแต่งปืน แล้วก็ได้มีการพูดถึงข้อดีข้อเสียของการแต่งปืนในแบบนั้นๆนะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่หัวข้อหนึ่งที่ผมได้พูดถึงการทำให้ปืนเบาลง การลดน้ำหนักปืนเพื่อให้ถูกต้องตามกฎเพื่อจะเอาปืนไปลงแข่งได้นะครับ นั่นก็คือการอาจจะทำด้วยการเจาะสไลด์หรือเจาะที่ตัวปืนนะครับ กัดนะครับ เพื่อให้ปืนนั้นมีน้ำหนักลดลง ซึ่งผลพลอยได้ที่ตามมาก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย ตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ก็มีหลายๆท่านก็หลังจากได้ชมคลิปไปแล้วก็ได้ถามผมมานะครับว่า นอกจากการที่เราลดน้ำหนัก ผมจะเน้นไปที่การทำการแต่งสไลด์นะครับ เราลดน้ำหนักสไลด์ไปแล้วเนี่ย ข้อดีที่จะตามมาเนี่ยก็คือทำให้ปืนมีแรงรีคอยล์ลดลงด้วยหรือเปล่านะครับ คือผมจะไม่ตอบว่าได้หรือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆนั่งคุยกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองดูกันทีละจุดทีละจุด แล้วสุดท้ายผมจะให้ท่านคิดเอาเองว่า ถ้าเราทำให้น้ำหนักของสไลด์ลดลงนะครับ เจาะกัดแต่งสไลด์ให้เบาลง จะทำให้แรงรีคอยล์ลดลงได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับ แรงรีคอยล์ของปืนหลักๆเลย ก็คือเกิดจากแรงดันของกระสุนที่เรายิงออกไปนะครับ ในส่วนของปืนที่เป็นแบบกึ่งอัตโนมัติหรือ semi-auto นะครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับ แรง recoil ก็จะเกิดจากการที่สไลด์เคลื่อนที่ถอยหลัง แน่นอนครับ วัตถุมีมวลนะครับ เลื่อนเข้ามานะครับ กระแทกกลับมา ต้องมีมวลส่งผลกระทบที่จะทำให้เกิดแรง recoil ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าส่วนหนึ่งนะครับ หลักๆก็เกิดจากแรงดันของกระสุนอย่างที่ผมได้กล่าวไว้นะครับ สังเกตดูนะครับ อย่างปืนที่ไม่ได้มีสไลด์แบบ semi-auto ยกตัวอย่างอย่างเช่นปืนลูกโม่นะครับ ที่ไม่มีกลไกในการมีสไลด์ถอยหลังกลับ ก็ยังมีแรง recoil นะครับ ซึ่งในชั้นกระสุนที่ใหญ่ขึ้นไปมีอำนาจการยิงสูง ก็ยิ่ง recoil ได้หนักหน่วงมากเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับว่าหลักๆแล้วอยู่ที่แรงดันของกระสุน อยู่ที่ ตัวกระสุนนะครับ ส่วนที่เป็นการวิ่งถอยหลังกลับของสไลด์ ก็บอกได้เลยครับว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ จะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่นะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือมีมวลวิ่งกลับมาหาเรากระแทกเข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้น ส่งผลกับแรง recoil แน่นอน ทีนี้มาเข้าเรื่องของเรานะครับว่า สไลด์ ที่น้ำหนักลดลง ด้วยการเจาะกัดแต่งสไลด์ ทำให้ แรง recoil ลดลงหรือไม่ นะครับ ผมยกตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันนะครับ สมมุติว่า สไลด์เดิมๆนะครับ สไลด์เดิมๆมีน้ำหนักมีมวลอยู่ที่ประมาณ 1,000 กรัมแล้วกันนะครับ ผมตีตัวเลขกลมๆ 1,000 กรัม นะครับ กับ สไลด์ที่เรากัดแต่งเจาะแล้ว น้ำหนักเหลืออยู่ประมาณ 700 กรัม เรานึกถึงภาพแบบนี้นะครับ เราจะเห็นภาพชัดเจนนะครับ วัตถุที่ เคลื่อนมาหาเรา ด้วยน้ำหนัก 1,000 กรัม กับ 700 กรัม เห็นไหมครับ ต่างกันแน่นอน ถ้าจะให้ผมพูดถึงภาพที่เห็นได้ง่ายก็คือนะครับ มีคน โยนลูกบอลใส่เรา ลูกบอลที่หนัก 1,000 กรัม กับโยนลูกวอลเลย์บอล ที่น้ำหนัก 700 กรัมใส่เรา เห็นไหมครับ แรงปะทะที่ส่งมาหาเราต่างกัน วัตถุที่เบากว่ามีแรงกระทำส่งมาถึงเราน้อยกว่า ถ้าเรามองในมุมนี้นะครับ แน่นอนเห็นไหมครับว่า สไลด์ที่น้ำหนักลดลงหรือมวลน้อยลง ส่งแรง มาถึงเราได้น้อย มีแรงกระทำกับเราได้น้อย ก็เหมือนนะครับ เหมือนจะ ทำให้แรง recoil มันลดลงจริงๆ กับการที่สไลด์นั้นน้ำหนักลดลงเบาลง ใช่ไหมครับ แต่ใช้คำว่าแต่นะครับ แต่เนื่องจากว่าการถอยหลังกลับของสไลด์ มันไม่ได้อยู่ที่มวลหรือน้ำหนักของสไลด์ เพียงแค่อย่างเดียว มันอยู่ที่ความเร็วด้วย นะครับ ความเร็วนะครับ ผมพูดถึง สไลด์ที่น้ำหนักเบาแน่นอนนะครับ แรงส่งแรงดันจากกระสุนสมมุติว่านะครับ แรงดัน แรงส่งจากกระสุนมีค่าที่ประมาณ 1,000 ผมมั่วๆนะครับ ตัวเลขกลมๆ จะได้เข้าใจง่าย 1,000 เท่ากัน นะครับ เหมือนกับเราออกแรง เตะที่น้ำหนักเท่ากันนะครับ อันหนึ่ง เราเตะลูกฟุตบอล นะครับ ออกแรงเตะเท่ากัน อันหนึ่งเราเตะลูกฟุตบอลที่น้ำหนัก 1 กิโล อีกอันนึงเราเตะลูกวอลเลย์บอล ที่น้ำหนัก700กรัมเราออกแรงเท่ากันนะครับ เห็นภาพชัดหรือยังครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ลูกวอลเลย์บอลซึ่งมีน้ำหนักเบากว่า จะเคลื่อนที่ไปได้เร็วกว่า ซึ่งเมื่อเร็วกว่าแน่นอน แรงปะทะต้องเพิ่มขึ้น ถูกไหมครับ ส่วนลูกฟุตบอล ที่เราเตะเท่ากันเคลื่อนที่ได้ช้ากว่า อาจจะส่งแรงปะทะ ที่น้อยกว่าวัตถุที่เคลื่อนที่เร็วกว่า ถูกต้องไหมครับ เห็นไหมครับว่า นอกจากมวล นะครับมวลหรือน้ำหนักของสไลด์แล้ว สิ่งที่ยังเกี่ยวข้อง กับ แรงที่เกิดขึ้นนะครับก็คือความเร็วด้วย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น การที่เราเจาะแต่งกัดสไลด์ แล้วจะส่งผลให้ แรงรีคอยล์ของปืนกระบอกนั้นลดลง ผมใช้คำนี้นะครับ ผมยังไม่เห็นภาพนั้นชัดเจน เนื่องจากมันยังมีตัวแปรอื่นก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ของสไลด์ เป็นตัวแปรที่สำคัญอีก ตัวหนึ่งนะครับ แต่นะครับแต่ไอ้ครั้นจะบอกว่า ไม่ได้ผลเลย ก็อาจจะไม่เชิงซะทีเดียวนะครับหากบริษัท หรือโรงงานที่ผลิตปืนนั้นๆ คำนวณมาเป็นอย่างดี นะครับคำนวณมาเป็นอย่างดี ถึงความสัมพันธ์กันของ น้ำหนักสไลด์ แรงดันจากกระสุนปืนมาตรฐานที่เขาทำการทดสอบ สปริงรีคอยล์ นะครับ ต้องสัมพันธ์กัน ถ้าเขาคำนวณมาว่า สไลด์ต้องน้ำหนักเท่านี้ และแรงดันจากกระสุนปืนต้องมีค่าเท่านี้ แรงต้านจากสปริงรีคอยล์ต้องมีค่าเท่านี้ แบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ มีความเป็นไปได้นะครับมีความเป็นไปได้ว่า จะได้ผลจริง แต่ หากเรา จะนำปืนของเราเลยนะครับนำปืนของเราเลยนะครับอยู่ดีโยนไป เซาะสไลด์ลดน้ำหนักเจาะ นะครับทำให้น้ำหนักเบาลง โดยที่ไม่ได้คำนวณถึงความสัมพันธ์ของ แรงดันกระสุน หรือความสัมพันธ์กับแรงต้านของสปริงรีคอยล์เลยแบบนี้ อย่างที่บอกนะครับว่าผมก็ มองเห็นผล เกี่ยวกับเรื่องการลด แรงรีคอยล์ของปืน ได้ไม่ชัดเท่าไหร่อาจจะลดลง นะครับอาจจะลดลงเนื่องด้วยมวลของ สไลด์เบาลง ก็ได้ แต่ก็อาจจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่า มวลของสไลด์มันเบาเกินไปจนทำให้แรงดันจากกระสุนที่ส่งให้สไลด์วิ่งมาแรง เกินไป จนทำให้เกิดแรง recoil ที่หนักขึ้นก็ได้นะครับถ้าเราไม่ได้มีการคำนวณอย่างที่ผมแจ้งแต่แรกนะครับว่าทางโรงงานเอง ที่เขาคิดทำแบบนี้มา เขาอาจจะคิดมาก่อนแล้วว่า ต้องใช้กระสุนที่มีค่าแรงดันเท่านี้ ต้องใช้สปริง recoil ที่มีค่าแรงต้านความแข็งเท่านี้แล้วก็ต้องใช้ สไลด์ที่มีน้ำหนักประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายเห็นไหมครับว่า ผมไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนให้กับท่าน มันเป็นไปได้ แต่ ก็ต้องขึ้นอยู่กับการคำนวณ ของสิ่งต่างๆที่สัมพันธ์กัน แล้วก็ยังพูดเหมือนเดิมนะครับว่าอยู่ดีเรา เอาไปทำเอาไปแต่งเลยถ้าเป็นแบบนี้ผมก็ อย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่เห็น ตัวเลขการทดสอบนั้นสักเท่าไหร่นอกจากความรู้สึกของคนที่บอกว่าเฮ้ย มันเบาลงจริงนะมันรีคอยน้อยลงจริงนะ คือมันเป็นเรื่องของการความรู้สึกของคนมันบอกยากนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนะครับผม ไม่ยืนยัน ผมจึงไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ สุดแล้วแต่ท่าน จะ พิจารณาวิเคราะห์แล้วก็ใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจเอานะครับว่า ควรจะเป็นแบบไหน ส่วนของผมก็คือ ขอเน้นอิงตามหลัก วิทยาศาสตร์นะครับตามกฎของแรง ก็แล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ได้ผล แต่หากจะให้ได้ผลจริง คงต้องมีการคำนวณ ส่วนประกอบต่างๆมาเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับผมขอฝากไว้สั้นๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่า ปืนของเรา นะครับอยู่ในมือเรา เรามีสิทธิ์ที่จะแต่งที่จะทำได้เต็มที่เงินของเราด้วยนะครับ ถ้าคิดว่ามันเหมาะสมกับการใช้งานกับการที่เราจะเอาไปทำอะไรนะครับ เรามีสิทธิ์เต็มที่อยู่ที่ตัวเราเองเลยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณที่ นั่งฟัง <laughs> นั่งชม จนจบ นะครับ คลิปต่อไป ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับอย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหน ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ